ไปเขาได้ป่ะครับ
เข้าจังได
เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนนะครับ เราต้องหา YouTube ก่อนนะครับ
นั่นแหละ
เอาละครับมาแล้วครับ เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนนะครับ น้องจูเนียร์เฮียจูบางกรวย น้องจูเนียร์เฮียจูบางกรวย เดี๋ยวรอท่านผู้ชมกันนะครับ
เนาะ นี่หยัง บ่ต้องนี่มันบ่ ฮะ
เปิดเปิดได้เลยครับ น้องจูเนียร์เฮียจูบางกรวยโอเค
เฮ้ย เออ
ขอเสียงจูเนียร์หน่อยครับ
เร็วๆหน่อยท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมมาสามท่านแล้วครับ
เอาช้อนหายอ่ะ ช้อนหายทำยังไงอ่ะ
ช้อนไม่มีครับ
โอ้
ลดเสียงให้หน่อยครับ
สิวไปไหน
<laughs> เดี๋ยวเราท่านผู้ชมกันนะ
คันจังเลย เสร็จแล้วยังหิว
ท่านผู้ชมยังไม่มาเลยครับ
แล้วก็ฝนก็กำลังจะตกด้วย
ใช่
สวยแล้ว ส่วนข้างหลังมีวัว หมอ
ว่านี่ทำไมมันนานจัง
อืม
อ๋อมันช้ากว่าโน่นอ่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นปะ
มาแล้วครับ ท่านผู้ชมมาแล้วครับ หนึ่งท่าน
กี่ท่าน อ้าว
จูเนียร์ฉันมาแล้ว
น้ำแข็ง
<laughs> รู้ได้ไงอะ
ไปครอกครอก
ท่านผู้ชมไปแล้วนู่น ท่านผู้ชมไปหนึ่งท่านแล้วครับนู่นครับ ท่านผู้ชมไปหนึ่งท่านแล้วครับ ท่านผู้ชมเราหายไปนู่นแล้วครับ
ไปแล้ว ฝนจะตก มีกี่ท่านแล้ว
ตอนนี้ครับ
ใช่
สิบเอ็ดท่านนะครับ
อืม นิดเดียวเอง ย้ายไปไหนบ
ย้ายโต๊ะ
่
ย้ายโต๊ะหน่อย
ย้ายตัวไปไหน เออ
อาจารย์เนี่ยขยับมานะครับ
เออ
ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเราเจ็ดสิบสองท่านแล้วครับจูเนียร์ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมากินเออ
มื้อเที่ยงเนาะ
ซี่โครงหมูกับไส้กรอก
มื้อเที่ยงครับผมเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมครบหนึ่งร้อยท่านเราเริ่มเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกอะเนาะ
ใช่ครับเราต้องรีบครับ
ใช่ครับ
มีวัวด้วย มีวัวด้วย
ใช่ อะไรนะ
มีวัวด้วยอยู่นู่น
วัว
อยู่นู่นนะวัว
โอ้สองตัวเลยนะวันนี้เนาะ
สาม สามตัว
มีท่านผู้ชมชื่อคนเลี้ยงวัวชมนกภูสวน ทักทายมา น่ากินมากครับท่านผู้ชมทักทายมา อันนี้เป็นผัดผักอะเนาะ
เอออันนั้นอะไรหล่นนั่นนะ
อันนี้อันนี้เป็นใบไม้ครับหล่นมาเมื่อกี้นี่
อ๋อ ใบไม้ต้นซากุระเลยมันเนี่ยทำไมมันสีมือต้นซากุระเลย เท่าไหร่แล้วคน
อืม นี่ท่านผู้ชมเจ็ดสิบหกท่าน
ทำไมมัน
อยู่กับเรา
วันนี้ลมเย็นนะเนี่ย
ใช่ลมเย็นเนี่ยวันนี้
แต่ดูฟ้าก่อน
นี่เหมือนฝนจะตกเนาะ
อืมดูข้างบนก่อน
ท้องฟ้า โอ้ยวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะนะ วันนี้ฝนจะตก
ใช่
ต้องรีบแล้วแหละ ท่านผู้ชมครบหนึ่งร้อยท่านแล้วครับอยู่กับเราครับ
เย้สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมากินเอ่อซี่โครงหมูกับไส้กรอกแล้วก็ผัดผัก
ผัดผักอันนี้ก็จะเป็น ผักอะไรนะเนี่ย
กะหล่ำไม่ใช่สิ
นี่ก็หล่
อืม
กวางตุ้ง ไม่ใช่กวางตุ้ง
ไม่รู้
อืมเป็นน่าจะเป็น
อาบุ้ง ไม่สิ
คณะฮ่องกง
แอบแซบ
นี่ใช่
แอบแซบ
ท่านผู้ชมทักทายมาอีกแล้วครับ
ว่า
ดีครับ เห็นแล้วอยากกินเลย นี่ครับทุกคน ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
แมลงออกไป
กับไส้กรอกมื้อเที่ยงวันนี้ อร่อยแน่
สไตล์อเมริกา
ท่านผู้ชมทักมา
ใช้บูดงเลย
เออท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมทักมาเหลือให้พี่ด้วยล่ะ
ว่า วัว
ใช่ใช่
วัวกินหญ้า
แนะนำเลยครับวันนี้ถ้ามื้อเที่ยงไม่รู้จะกินอะไรผัดผักเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผัดผัก
นะ อ๋อนี่จะกินซี่โครงก่อนเลย
ใช่
ซี่โครงบาร์บีคิว
กินเลยจะกินเลย
ได้เลยได้เลยลุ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 ยเดี๋ยวฝนตก
พูดเบาๆฟังนะ วันนี้จะเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยนะ
<laughs> ไม่กรอบอ่ะ
อืม
อืม โอ้ย กรุบมีเสียงกรุบไหม
อืม
อืม ไงบ้าง
อืม
ไส้กรอกกรุบมากกรุบกรอบ อืม
ไม่ใช่หมึกกรุบนะ
ซอสนี่เป็นซอสบาร์บีคิวเลยเนาะ
ค่ะ อืม อืม ทำไมชีสนี่น่าจะอร่อยนะเนี่ย
อืมใช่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  อุ้ยกินกับผักอร่อยนะ
แล้วผักเข้าปาก
ใช่แล้วก็จะมี เครื่องที่เคียงมาด้วยก็จะมี มะเขือเทศ
มะเขือเทศแครอท
มะเขือเทศแครอทแล้วก็น่าจะมี
ผัก
อันเนี้ยจูเนี่ย ฟักทองฟักทองฟักทองเนี่ย
หนูไม่ค่อยชอบกินผักทอง
เนาะเนี่ยท่านผู้ชมทักมาแล้วครับไม่ไหวแล้วเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ น้องอยู่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่มหาสารคาม
ใช่ตอนนี้อยู่มหาสารคามครับ
แต่จริงๆแล้วอยู่นนท์
นนท์ นนทบุรี
อืม แกะแกะแกะหนังแกะหนัง
หนังกรอบ
พยายามแกะหนังกรอบ
อืม
เออ
โอ้
มันแกะไม่ได้ มันแกะบ่ได้ ไม่เป็นไร
โอ้ยไม่เป็นไร กัดได้เลย โอ้ได้ยินเสียงด้วยเมื่อกี้กรุ๊บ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 เลย มา นี่เป็นไส้กรอกหมูนะครับทุกคน
นี่เหรอ
ใช่ครับไส้กรอกหมูหนังกรอบ กินกับซอสบาร์บีคิวนะ อ้าวมีท่านผู้ชมทักมา ผมอยู่สารคามครับ อำเภอไหนอ่ะอยู่ตรงอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
อำเภอไหน
อืม
อยู่อำเภอ อะไรนะ
เดี๋ยวชวนมามากินด้วยกันเลยเนาะ
อืม อยู่ไกลหรือเปล่าอยู่ตรงเชียงยืน
อืมเชียงยืน
ไปไกลกาฬสินธุ์น่ะ
ครับ
อืม น่าจะไม่ตกเลยมั้ง
อืมน่าจะไม่ตกแหละ เอ้าฝนตก
อ้าว สวยอะ เอาเลยเด้อ
เก็บผ้าเรียบร้อยฝนตกยังไงดีไปข้างในไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไงเปียกนะเนี่ย
มันไม่โดน
เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชมเราเปียกด้วยนะเนี่ย เอายังไง อยู่ไหมอยู่หรือไป ไปไปสิไปสิไปเลยฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็ว
อยู่สิ
ถือนี่ไปด้วย
อ่ะไม่เอา
ถือถือ
สามสอง
ขอไปท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ฝนตก ต้องไปแล้วแหละ <laughs> ช่วยด้วย
เอาเลยฝนตก
อึ๊บ เอาต่อเลยครับเจ้าเนี่ย เออวันนี้ฝนตก
บอ
<laughs> มีไส้กรอกด้วยนะ อืม
ท่านผู้ชม
โอ้ต่อได้เลยต่อได้เลย
อืม
นะจูเนียร์มานั่งตรงนี้เรา จูเนียร์นั่งตรงนั้นนะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับทุกคน
พ่อ พ่อ มีคนอยากมากินด้วย
ใช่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 
เนี่ย
อาจูเนียร์นั่งได้เลยเอาไม่มีเก้าอี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชม
อืม หนัง
อ่ะ
นี่คือหนัง
ได้นั่งได้เลยครับ
โห
ขยับมาอีก โอเค
ไปถึงสารคามนะเมื่อกี้
ใช่มีมีบ้านท่านผู้ชมอยู่สารคามด้วยเมื่อกี้
หมดแล้วฝนตกหรือเปล่าคอมเมนต์หน่อย
อืมละ
กินต่อ โอ้ ฝนยังตกก็กินต่อครับ
ใช่
อืม
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับทุกคน นู่นเลย ฝนตก
อืม
มีท่านผู้ชมทักมาครับจูเนียร์
อืม ว่า
น้องน่ารัก น้อง น้องน่ารักอยู่ปสอง น้องเขาชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ผมไม่อยู่ปสองครับผมอยู่ปสี่ครับ
ว่าสิ ไม่ไม่เนี่ยน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรจูเนียร์ใช่ไหม
อยู่เนี่ย อืม อืม
อร่อยไหม
งาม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 
ท่านผู้ชมบอกว่ากินด้วยครับกินด้วย
ได้เอาไป เอาไปเลย
แบ่งท่านผู้ชมครับ
กินเลย อ้าว
ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเราหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่าน ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับจูเนียร์ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ เฮียได้กินยัง
อืม
ผู้ชมบอกว่ากินด้วยกินด้วยครับแบ่งให้พี่ด้วยล่ะ
บอก
เอาเติมผักหน่อยครับเติมผักหน่อยครับ
ได้
อืม อ๋อมีพี่ทักทายมาจูเนียร์พี่อยู่อุบล
อุบลราชธานี
อ่า เนี่ยตอนนี้จูเนียร์อยู่ที่มหาสารคามเนาะ จริงๆร้อยเอ็ดก็อยู่ได้นะ เนาะบ้านต่างจังหวัดจูเนียร์มีทั้งสารคามทั้งร้อยเอ็ดเลย
ใช่ กาฬสินธุ์ทำไมมันทำไมมันเออ
ท่านผู้ชมทักมาแซ่บๆครับแซ่บๆ
แสบๆเด้อ
แบ่งพี่ไหมพี่ทักทายมาแบ่งพี่ชิ้นหนึ่ง
มันแข็งจัง กระดูก
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับ
อืม
จูเนียร์ท่านผู้ชมทักมากินนมแล้วไปนอนอีกแล้ว
อีกแล้ว
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาครับ
เอาน้ำน้ำอ่ะ
ฮะ
น้ำ
น้ำอยู่นู่นนะไม่ได้เอามา
อืม
เนี่ยท่านผู้ชมถามมาว่า
ว่า
พ่อพ่อจูเนียร์อยู่ไหนครับ
ก็ จับถือกล้องอย่างนี้ครับถือโทรศัพท์อย่างนี้ครับ
ถือกล้องอยู่นะ
คนที่พูดอยู่เมื่อกี้อ่ะ
มีมีท่านผู้ชมทักมาว่าผมอยู่ป สาม ครับ
อืมผมอยู่ปสี่
ครับตอนนี้จูเนียร์อยู่ปสี่ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อืม
รสชาติใช้ได้ไหม หรือโอเคเลย
เดี๋ยวไปให้สุนัขกินต่อ
อืม อุ้ย <laughs> อืมอร่อยมากเลยเนี่ย
อืม
อืม อืม อืม อืม
อืม
ชิ้นเดียวพอนะวันนี้
เอา
เหลือหน่อย
ไม่
ท่านผู้ชมเซฮายมาอีกแล้วครับ
อืม
น่าจะอยู่ต่างประเทศนะเจเนี่ย ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่เราสองร้อยเก้าท่านทักทายท่านผู้ชมอีกสักรอบนะครับ
อืม สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังแซบอยู่ครับ
ชิ้นแรกไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเอาไปให้สุนัขต่อ
ได้ครับ
เนี่ย
ได้
กินกระดูกซะ
เออ
เราจะกินเนื้อ เอาเนื้อเป็นนิดเดียวซะ ว้ามัน อ่า
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ใช้มือใช้มือแล้วกัน หมู รสชาติมันเป็นยังไงบ้างอ่ะซี่โครงหมูบาร์บีคิวอ่ะ
อืม อร่อย
มีความเผ็ดไหม
อืม
เผ็ดของซอสบาร์บีคิวเนาะ
ไม่มี
ท่านผู้ชมทักทายมาสวัสดีครับ
อืม
ออโต้เฟมิลี่ สวัสดีครับ Say hi say hi
Hi.
Say hi ไม่ไหวแล้วครับผมหิว หืม อู้ แซ่บๆครับ หูยกินแบบว่า ไม่ว่างเลยอ่ะ
กินแบบหมาร้อง
โอ้โห
อุ้ยมีคนมองอยากกินด้วย แต่ไม่ใช่คนนะ
เติมผักไหมเติมผักไหม
<coughs> อืม
ท่านผู้ชมทักทายมาเฮลโลครับ อยู่โรงเรียนอะไรครับผมอยู่โรงเรียนบ้านคลองหลวง
ไม่ใช่
ท่านผู้ชมทักมาท่านผู้ชมอยู่โรงเรียนบ้านคลองหลวง อยู่เนี่ยอยู่โรงเรียนไหนพระตะวิทยาลัยนนทบุรีครับ
จังหวัดอะไร พาราตาวิทยาลัย กรุง
อ๋อกรุงเทพอ่ะ
อืม
อ๋อกรุงเทพเทพโอเคโอเคโอเค
เรียนกรุงเทพแต่อยู่นนท์
อ๋อโอเคโอเค
นี่เราเรียกว่าเอาไปไว้ของใครเนี่ย
อืม
แซ่บๆมั้ย
โอ้ยเลยว่ามึงฟังกันเนอะสู้น้องของเราอ่ะ
อืม อือหือ อะไรจะอร่อยขนาดนั้น
ให้ได้ละน่ะ ไปติดผ้าแล้วก็ต้องเปิดตัว ที่แรกก็เปิดเขมิ้น
อืม
ก็เลยด่า
ต้องกลับไปที่เดิมไหมเนี่ย
อืม
ต้องกลับไปที่เดิมนะ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาแล้วเดี๋ยวฝนตกอีกเนาะ
ไปเขาก็เลี้ยวเบิ้งเลี้ยวเบิ้งมันยังรถขึ้นห่าง
โอ้ย โอ้ยอะไรจะอร่อยขนาดนั้น
ทางมาจากเต้ว่าสิวาเนาะเบิ้งรถขึ้นห่างเนี่ย เฮ็ดหน้ากันว่าหลายบาท อยากเลี้ยว อันอยากกินบะหมี่แห้งนะว่าอยากกินกระสือตัว วางสิมีเงินมาว่ะ
ท่านผู้ชมทักมาจูเนี่ยรู้จักพายคอนเฟกไหม
มันบอกกลุ่มไหม
พายคอนเฟก
หน่อยหน่อยนึงก็อร่อย
พายคอนเฟก
ไม่
<laughs> พายคอนเฟก
อืม โอ้ยอิ่มแล้ว
มาที่เฮียน
โอเค
อิ่มแล้ว
เติมผักไหมเติมผักไหม
บอด
ยังไม่เลยอ่ะ
อืม
เจ้ามาจะถุง ที่เดี๋ยวน้อง
ผักไหม นี่ครับผัดผักครับ
ผักอะไรก็ไม่รู้
หมูข่อยกับพี่เด้อ
อืม อืมยังไงบ้าง
ก็ขม
ไปเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดีกว่าอยู่ที่
ไม่เอา
น้ำอ่ะน้ำอยู่นู่น ท่านผู้ชมทักมาด้วยอยู่โรงเรียนสมุทรปราการ
อืม
นี่เดี๋ยวเปียกผัดนี้อ่ะแบ่งออก
อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อ
โอเค
เฮ้ยลุก เอ้ยเหม็นนี่ละ เน่าแล้ว ยังไม่ทันไรแล้วเน่าแล้ว
เดี๋ยวเขามีเขาเป็น
เน่าอีกแล้ว
ผักผักที่พี่กินอยู่คือบรอกโคลี่ท่านผู้ชมทักมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่บ็อกเบอร์บี้
ไม่ใช่บรอกโคลี่อ่ะ
อืม
อุ้ย
เดี๋ยวไว้ให้คนอื่น
ได้ เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นแป๊บนึงโอเคครับ
อืม
โอเค
ขอไปล้างมือก่อน
ไม่เป็นไรมีเนี่ยเตรียมมาครับนี่อยู่นู่นเลยครับ
อ๋อ มีอีกไหม
มีครับ
นะ
คนนี้จะมาเทไว้ยังสี่เราไป เพราะว่าทั้งวัน เก็บให้มันดีกว่านี้ก็บ่เก็บ
อันนี้อันนี้อันนี้ต้องถามยายนะว่านี่คือผักอะไร ไปจูเนียร์ไปตรงตรงนู้นนะ
โอเค
หลังจากที่ฝนหยุดตกเราก็จะกลับไปที่เดิมครับ
ไม่รู้ทำไม
นี่ตรงนี้บรรยากาศมันดีไง เฮ้ยโอเค ยังมานั่งตรงนี้แล้วนั่งทอล์กเลย ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเราร้อยสี่ท่านครับเจเนี่ย
อืม
อืม
โอเค อืมมือเปื้อนหมด เปลี่ยนเสื้อเลยดีกว่า
ได้ครับ นี่ครับอุ้ยผัดผักผัดผักผัดผัก
มันโอ๊ยประตูมือ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะชิมผัดผักเนาะ
กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีท่านผู้ชมทักมา มีอยู่โรงเรียนที่สมุทรปราการเหมือนกันค่ะ โรงเรียนแหลมฟ้าผ่า
หืม
<laughs>
อืม
อืม รสชาติเป็นไงบ้างผักนะ
มันไข่เจียว
<laughs> ผักไงเหมือนไข่เจียวอ่ะ
ใช่
ยังไงบ้าง
ขม
ขม โอเค เมื่อกี้ก็เราก็กินอ่า
บาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิวไปเนาะเดี๋ยวเราก็ต่อได้ผัดผัก
ใช่ ใช่
แต่ผัดผักนี่มันขมไปหน่อยนึงเนาะ
อืม
มีท่านผู้ชมอยู่ที่ที่ไหนนะเนี่ย อำเภอ ขามป้อม
ฮะ
มหาสารคามอำเภอขามป้อม
ฮะ
อันนี้อยู่อำเภอเชียงยืนเนาะ
ใช่ช่างยิง
ใช่อีกสักคำไหมอีกไหมครับไม่ไม่ไม่
ไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับผมทุกคนวันนี้เดี๋ยวไปกินนมนอน
ใช่
<laughs> อุ้ยจริงอ่ะ
ไม่จริง
เออ
นั่นมันเด็ก
เออน้ำมันเด็ก อ่ะยังไงครับตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยสามสิบท่าน ก็อยู่กับท่านผู้ชมมาประมาณยี่สิบสองนาทีแล้วเนาะ
แค่
อยู่ตั้งแต่ฝนยังไม่ตกจนนี้ฝนตกแล้ว
แล้วก็หายตก
แล้วก็ฝนหยุดตกแล้ว
ใช่
ว่าไงว่ายังไงอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
โอเค ก็ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมไหมครับ
บะหมี่
ว่ามีเลยเหรอ
ใช่
คุณเนี่ยพูดอีสานได้เนาะ
ใช่
ใช่
นิดนึง
นิดนึง
นิดเดียว ได้เสียงไหม
รู้จักเพ้น คอน
คอนกรีต
รู้จักเพนคอนแน่ไหม เพนคอนเน่ไหม
เป็นคอนนี่
รู้จักเดี๋ยวเนี่ยรู้จักไหม
คืออะไร รู้แต่ขนมคอนนี่
ขนมคอนเน่ อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับจะไปกินนมนอนแล้วนะ
มาชิง
<laughs> ไม่ใช่ โอเคครับบ๊ายบายครับ รอด้วยเจเนี่ย ท่านผู้ชมบอกว่าอิ่มแล้วไปเล่นเกม